ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคครับจะมาอีกครั้งสำหรับเกม Ultimate Car Simulator นะเกมนี้ก็เหมือนเดิมนะผมใครที่ยังไม่เคยเล่นลองเล่นดูนะเป็นสามารถเล่นออนไลน์ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นโปรนะผมมีมันน่าจะเป็นโปรเติมฟรีป่ะวะใช่เป็นโปรเติมฟรีนะครับซึ่งข้อดีของโปรเติมฟรีก็คือเราสามารถซื้อพรีเมียมได้เลยนะครับผมซื้อพรีเมียมมันจะสามารถแต่งรถได้แบบเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคแล้วก็จะไม่มีโฆษณาด้วยหรือเปล่าวะถ้าจะไม่ผิด ไม่มีโฆษณาปะ กดมาเลยกดเนี่ยมันเป็นพรีเมียมนะครับ ก็รถในเกมก็มีเยอะนะเนี่ยอ้าวนี่อะไรมาแล้วโอ้ยนี่รถเติมนะฮะเรากดเลยนะ GTR 35 Skyline 34 Skyline เนี่ยอันนี้รถในเกมนะครับก็เยอะพอสมควรเลยนะ มีรถแบบสวยๆนะเอามาแต่งอะไรเพิ่มเนี่ย คันนี้ไม่ต้องแต่งแล้วสวยแล้วล่ะเดี๋ยวผมเอาจะไปเอาอัปเกรดแล้วก็เล่นกันดีกว่านะครับ ก็สามารถเล่นออนไลน์ได้นะเดี๋ยวเราลองไปเล่นออนไลน์กันดูนะครับ ขออนุญาตแต่งรถหน่อยอัพรถหน่อยครับ นี่พอพิมพ์เรากดได้เลยนะตึมไปนี่ไป อะไรที่แบบใช้เงินเติมเราสามารถกดได้เลยนะบอทที่บอกเลยว่าเมื่อก่อนหายากมากตอนผมแบบเมื่อก่อนหลายปีก่อนอะ เกมนี่คือหากันให้ควักกับ mod เนี้ย ไปอัพไปตันทุกอย่างครับ โอเค แล้วก็ เงินแล้วก็กดไปหน่อยกดเพชรไปหน่อยนะครับแล้วก็จะมีกล่องให้เรา ลุ้นอะไรเอ่ยลุ้นตังค์นะครับ โอเคมีการแต่งนิดหน่อยนะตัวนี้ก็สามารถแต่งได้บ้าง แต่งล้อ แต่งสี แต่งหน้าต่าง แต่งเขาเรียกว่าโช้คนะฮะ ปรับโช้คได้นะ สูงต่ำ เอาต่ำๆไปเลยนะ เราจะชอบแบบ อันนี้เอาข้างหลังยกหน่อยข้างหลังยกขึ้น อันนี้เบรกไม่ใช่เบรกนะครับพี่ ล้ออ่ะ น่าจะเข้าใจนะครับ อันนี้ LED ข้างล่างมีไฟแล้วก็ใส่ไปแล้วสีฟ้านะครับ อันนี้คือ material ผมไม่ชอบเลยเป็นสีแบบนี้เกินนะ แล้วก็มันปรับได้นะ ปรับวัสดุได้นะ เป็นวัสดุนะครับ ก็ปรับตัวนี้ได้เลยเนี่ยปรับตัวนี้เนี่ยปรับ โหปรับอะไรได้หมดอะนะปรับเป็นชิ้นส่วนก็ได้นะครับหรือจะปรับเป็นฟูก็ได้ ปรับทีเดียวให้หมดอะ ชอบในสีแดงเอาสีแดงแล้วกันนะครับ เป็นเบรก อันนี้ก็จะเป็น อันนี้อ๋อนี่มันเป็นรถเซ็ตนะ มันปรับอะไรได้ไม่เยอะหรอกใช่ปะ เราลองเล่นกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงสำหรับ mod ตัวนี้นะครับ แล้วก็ภาพจะเป็นยังไงนะนี่ผมปรับภาพสุดแล้วใช่ไหมปรับภาพสุดแล้วนะครับผมโอเค ลุยครับผม online mode ฮะ free mode racing dark mode มีหลายโหมดนะ free mode racing dark mode แข่ง1-1ได้นะครับผมมีโหมด drift โหมดแข่งรถนะครับ แข่งแบบหลายคนนะฮะแล้วก็มี free mode ก็ขับเล่นเดี๋ยวผมจะขับเล่นให้ดูก่อน ผมขี้เกียจแข่งนะครับ Let's go ครับผม เอาเวนแล้วสวยละ GTR ผมกลายเป็นอะไรกันเดี๋ยวนี้เนี่ย แล้วผมไปลืม <laughs> ไม่คือประเด็นอ่ะมันบั๊กนะครับ เพราะว่าเราไป แต่งนะครับ แล้วเราลืมกด save นะฮะ จากสีขาวเกินในกลายเป็นสีนี้เฮ้ยมีรถมี NPC ด้วยนะครับ แล้วก็มีคนในเกมใน map ก็มีคนด้วย GTR ผมกลายเป็น GTR สีเหลืองไปแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> แต่ก็ดูดีแบบนะ ในตัดนะครับ ก็ map ก็ค่อนข้างกว้างนะ มีสนามบินอะไร มีท่าเรือ ให้เราไปเหินเล่นได้นะครับ โอ้ในเกมก็ฟิสิกส์ก็ไม่ค่อย จะ <laughs> ให้กดรีใหม่นะครับ GTR ผมกลายเป็นสีนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าอันนี้เป็นอะไรเนี่ย port นะครับเป็นท่าเรือนะครับ เล่นสนามบินต้องเลี้ยวไปทางนั้นปะถ้าจะไม่ผิดนี่เป็นอันนี้เป็นท่าเรือนะครับท่าเรือก็ไม่ที่เหินเหมือนกันนะแต่ก็จะไม่กว้างนะมันจะตู้คอนเทนเนอร์มันจะเยอะนะ มันก็ไม่ค่อยเหมาะกับเราไปเหินเท่าไหร่นะครับ ไปสนามบินดีกว่าสนามบินน่าจะต้องเลี้ยวซ้ายไปครับ เนี่ยที่เหินก็มีเนี่ย อุ้ย ผมจำไม่ได้ว่าสนามบินไปทางไหนวะทางซ้ายหรือเปล่าจำไม่ผิด อุ้ย เนี่ยที่เหินขออนุญาตเหินลุยเลย let's go อ๋อนี่เป็นทะเลที่ว่า จำผิดทางอีกแล้ว ก็ในเก็บมันจะมีคนอยู่นะเมื่อกี้เราเห็นคนไหม ไอ้รถที่ขับแปลกๆที่ไม่ใช่ NPC อ่ะที่ขับมันขับแปลกๆน่าจะเป็นคนนะไม่ใช่ NPC คันไหนคือคันไหนขับแปลกๆก็คือคนแน่นอนนะครับไม่มีคนไหนแบบขับปกติ นะไอ้คนที่ขับแปลกๆนี่ ไม่ใช่ NPC แน่นอนเนี่ย ขับแบบชนนู่นชนนี่ไปทั่ว เนี่ยแบบผมเนี่ยชน <laughs> เละเทะหมดนะ นี่ไง airport สนามบิน เข้าไปเลย โอ้โหดิฟมันก็บินไปเลยครับผมกดในตัดไฟ เยี่ยโอ้โหเครื่องบิน โอ้โห โอเคประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ใครอยากลองเล่นแล้วไปเล่นกับเพื่อนได้นะคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย